ดีครับทุกท่านพบผมชาญนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันคุณเกี่ยวกับ การแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับพอดี สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีลูกศิษย์ผม ทักมาในไลน์นะครับว่า คือ หลังจากที่ผมแจ้งข่าวไปเมื่อประมาณสัก ไม่กี่วันนะที่ เขาจะล็อกดาวน์กรุงเทพแล้วก็มันจะมีซุปเปอร์ริชที่สองสาขาที่เปิดก็คือ วิภาวดีกับสำนักงานใหญ่ใช่ปะ หลายคน จะไปแลกหลังวันที่ เท่าไหร่ยี่ ยี่สิบอะไรพวกเนี้ย ซึ่งหลายคนอยู่ชลบุรีหลายคนเนี่ยก็คือไปไม่ได้มันก็เลย จบเกมนะครับ ก็ผมก็เลยแนะนำว่าเออลองเข้ามาในกรุงเทพหลายคนก็บอกไม่รู้ที่แล้วก็เสี่ยงอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างเขาก็บอกว่า เอ้ยก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับเพราะว่ามันปิดนะครับก็ต้องรอรอหลังจากที่เขาเคลียร์อะไรก่อนนะครับ พอเขาเคลียร์เสร็จน่าจะเปิดนะครับตอนนี้ผมก็มีข่าวมาแจ้งกับทุกท่านนะครับก็คือ หลังจากที่ผมทำ เนี่ย ข้อมูลซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ขอบคุณหลายคนนะครับที่มาซื้อไปครับและผมเห็นหลายคนเอาไปดูแล้วก็ใช้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้เยอะมากเลยครับเนี่ยคุณจะรู้จังหวะซื้อขายอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลยครับเนี่ย มีคนถามว่ามีกี่สกุลนะครับผมตอบเลยว่ามีอยู่ประมาณ ถ้าสกุลหลักมีหกนะครับสกุลรองมีห้านะครับย้อนหลังประมาณสามปีนะครับให้คุณคุณจะมองเห็นทั้งหมดเลยครับพอดีเมื่อประมาณไม่กี่วันก่อนอ่ะผม เรียกว่า วันนั้นยุ่งจริงๆครับเพราะว่า วัวที่ฟาร์มเนี่ยเป็นโรคหนึ่งก็คือ lumpy skin นะฮะ คนก็ติดโควิดใช่ป่ะวัวมันก็ติดโรคอ่ะการเคลื่อนย้ายอะไรไม่ได้พอดีวัวผมป่วยด้วยก็เลยวันนั้นก็เลย สองสามวันนี้ก็เลยไม่ได้มาดูเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเอ้า ผลปรากฏว่าเงินสกุลรองลงนะครับ ราคามันลงอ่ะโอ้ผมยัง เสียดายเลยว่าผมไม่ได้โพสต์ในกลุ่มที่แลกเปลี่ยนนะครับ เสียดายมากเลยครับเพราะฉะนั้นคุณไปดูเงินนอร์เวย์นะครับวันนี้ขึ้นมาหมดเนี่ยวันนี้กี่บาทนะวันเนี้ย เงินนอร์เวย์นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู วันนี้เงินนอร์เวย์ อัตราการซื้อ สามจุดหกเจ็ด ละ วันนั้นมันประมาณ สามจุดหก อะไรพวกเนี้ย ก็ถือว่า ราคาน่าสนมากเลยวันนั้นสกุลเงินรองอ่ะเออแบบ ผมนี่อึ้งเลยครับ อึ้งเลย เพราะปกติผมบางทีถ้าไม่ได้ไปผมก็ใช้ระบบออนไลน์ แต่ออนไลน์นี่ผม ยังไม่ได้สอนคนครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูง นะครับมันมีความเสี่ยงสูงเพราะว่า ถ้าออนไลน์ปุ๊บผมเคยไปถาม คนที่ ให้บริการแล้วเขาว่า ห้ามซื้อขายเก็งกำไร ซึ่งอันนี้มันก็เสี่ยงพอสมควรนะครับผมก็เลย ไม่ไม่กล้ามาสอนคนนะครับ <laughs> สอนไปแล้วเกิดว่าเงินคุณถูกยึดขึ้นมาเนี่ย ยุ่งเลยนะผมอะ <laughs> เดี๋ยวหลายทัวร์จะลงมาที่ผมนะให้ผมไปเสี่ยงคนเดียวก่อนนะครับครับ เพราะวันนี้ผมอยากมาเล่าเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นคำเตือนก็แล้วกันที่ ก่อนที่คุณจะซื้อแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะ ผมจะเล่าประสบการณ์ผมนิดหนึ่งนะให้คุณฟัง เมื่อประมาณปีประมาณปีเท่าไหร่หกสอง วันนั้นผมเข้าโรงพยาบาลครับ ผมเข้าโรงพยาบาลแล้วช่วงนั้นก็ บ้าคลั่งไงไม่รู้คือแลกเปลี่ยนขึ้นหัวเลยนะ เงินมีเกือบทั้งหมดเอาไปลงแลกเปลี่ยนหมดไม่เป็น ยู เอส ฟรังก์สวิสออสเตรเลีย ไปซื้อมาเก็บมาหมดเลย ยู เอส ก็ซื้อมา แต่ผมไม่รู้ว่าผมต้องป่วย ป่วยในที่นี้คือมันเดินไม่ได้ครับ เดินไม่ได้เลยนะ เดิน ไปแค่สี่ห้าเก้านี่ก็ไม่ไหวหรอก แล้วเพลินไปเข้าโรงพยาบาลเอกชน เอกชนคุณต้องรู้แล้วว่า ใช้เงินหลายหมื่น หลายหมื่นนะครับไป ที่นี่ผมก็ลืมตัวเลยครับ ลืมไปว่าเงินในบัญชีมันไม่มี <laughs> เอาละฮะผมว่าขยะ ทำไงดีวะก็เลยโทรให้พี่ชาย บอกที่ซ่อนเงินน่ะ บอกพี่ชายว่า พี่ไปเอาเงินในบ้านผมหน่อยกุญแจอยู่นั่นผมมาซ่อนเงินไว้นั่นพี่ไปแลกให้หน่อย คุณรู้เปล่าว่า ผมไปซื้อเงินที่สากลที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ จะมาแลกที่ลำปางที่ซุปเปอร์ริชที่เป็นแฟรนไชส์ที่ลำปาง ผมให้พี่ไปปรากฏว่าแลกไม่ได้ครับ ผมก็เอะใจว่า อะไรวะ เงินเหมือนกันทำไมแลกไม่ได้ คุณรู้เปล่าว่า ทำไมถึงแลกไม่ได้ครับ ผลปรากฏว่ามันมีตาปั๊มของร้านสากล ถ้า ร้านแฟรนไชส์นี่จะไม่รับเลยนะครับ จะไม่รับเลย โดยเฉพาะถ้ามีอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยพอดีวันนั้น ลูกศิษย์ผมทักมาน่ะ บอกมีลายเซ็นอะไรบอกโอ้เงินเก็บไปเสร็จไว้ดีๆคุณรู้เปล่าว่าการที่ แบงก์ต่างประเทศเนี่ยมันมีรอยนะ มันทำให้เรา ในวันฉุกเฉินนั่นนะ <laughs> ผมเองต้องยืมเงินแม่ผมมานะครับ ยืมเงินแม่ผมมาแล้วก็ผมต้อง ในวันที่ลำบากอ่ะ ต้อง ไปเองเชียงใหม่คือเดินก็ไม่ได้แล้วล่ะ ก็เลยโอ้ยก็เลยอยากมาบอกหลายคนว่า นี่เป็นคำเตือนนะครับก่อนออกจากร้านแลกเงินอ่ะ พอดีลูกศิษย์ผมเจอมาก็คือมีการเซ็นบน ธนบัตรนะครับผมแนะนำคุณนี่นี่แบงค์นี้เป็นแบงค์ที่ผมเก็บไว้ในกระเป๋าผมตลอด เป็นแบงค์ที่เตือนผมผมทำคลิปมาหลายคลิปแล้วแบงค์นี้มี เป็นแบงค์ที่ เป็นครูผมได้ดีเลยครับ เช่นผมฝากคุณไว้เวลาคุณไปซื้อเงินนะครับ ฟังให้ดีครับเวลาคุณไปซื้อเงินเนี่ย สิ่งที่คุณต้อง ตระหนักไว้ให้ดีก็คือ อย่าใจร้อนนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณอย่าใจร้อน คุณค่อยๆนับแต่แบงก์ต่างประเทศเนี่ยเวลาคุณเนี่ย มันจะนับยากนะครับคุณมาเปรียบเทียบเดี๋ยวผมดูแบงก์ แบงก์ไทยเนี่ย คุณดูนะครับ แบงก์ไทยมันจะนับง่ายนะครับคุณเวลาคุณนับอ่ะเพราะผมเป็นเซลล์เก่าเนี่ยฟึบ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 แต่แบงก์ต่างประเทศเนี่ย มันนับ ยากครับมันติดเนี่ยโดยเฉพาะผมฝากใครที่ไปซื้อแบงก์อย่าแบงก์เล็กนะอย่างออสเตรเลียเนี่ยแบงก์ห้าสิบอย่า อย่าไปเอาเลยนับยากชิบหายเลยบอกให้เอาแบงก์ร้อยนะครับ เนี่ยแล้วก็คุณดูให้ดีๆครับคุณรับมาไปเนี่ยอย่าให้มันมีรอยขาดนะครับ อย่าให้มีมีรอยขาดถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณเจอภาวะฉุกเฉินเหมือนกับผมอะ ที่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เงินไม่มีในบัญชีเอาเงินไปลงแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศหมดเนี่ย สุดท้ายมาไปแลกไม่ได้นะครับ ไปแลกไม่ได้ครับไปธนาคารก็ไม่เอานะครับผมบอกให้ เช่นคุณฝากไว้เนี่ยเนี่ยคุณดูแบงค์นี้นะครับเนี่ยอันนี้มีตาปั๊มของร้านเนี่ยนี่ที่มันแลกไม่ได้นะ มองไม่เห็นนะครับนิดเดียวเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย มีตาปั๊มของร้านละเอียดมากจนแบบโอ้โห สุดท้ายมาเจอเด้งสองเนี่ยผมเคยทำคลิปแล้วเนี่ยแบงค์ฉีกเนี่ย คุณอย่าเอาหนังยางไปรัดนะครับผมฝากใครที่ซื้อแบงค์ต่างประเทศอย่าเอาหนังยางไปรัดโดยเด็ดขาดนะครับให้เก็บใส่ซองไว้ดีๆหน่อย ห้ามเอาหนังยางไปรัดนะครับถ้าผมเคยมีประสบการณ์ครับเอาหนังยางไป รัดอะขอบนี่มันจะเสียนะครับผมบอกให้ขอบแบงค์เนี่ยคุณอย่าคิดว่ามันจะเป็นเหมือนกับแบงค์ไทยนะครับ แบงค์ไทยที่ ไปเอาดินสออะไรเขียนยานะครับเก็บให้มันอย่างดีๆหน่อยนะครับ เก็บให้มันดีๆนะครับเพราะมันมีมูลค่าถ้าวันนี้คุณพลาดไปใบนึงเนี่ย โอ้แม่เจ้าเลยนะครับ ถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพเนี่ยโอเคคุณเดินทางง่ายคุณนั่งรถไฟฟ้าไป ชีดเดียวก็ถึงแล้วไปเอ็กวันชีดเดียวแต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ อยู่ผมอยู่ลำปางนี่ไปเชียงใหม่เอา ห้าร้อยไม่พลาดแล้วนะ ห้าร้อยนี่ขี้หมูขี้มายังต่ำแล้ว นะคุณพลาดไปไปนี่มันขาดทุนนะครับผมบอกให้เช่นคุณต้องระมัดระวังแล้วก็คุณต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ เท่านี้ใครฟังผมเนี่ย คุณอย่าเอาเงินทั้งหมดไปแลกต่างประเทศนะครับเหมือนกับที่ผมทำแบบโอ้โหขึ้นหัวเลยนะคุณต้องแบ่งเงินไว้เผื่อมันฉุกเฉินอะไรหลายอย่างนะครับ เผื่อมันฉุกเฉินอย่าคิดว่าตนเองไม่ป่วยหรือว่าอย่าคิดว่าตนเองไม่อะไรเหมือนกับผมนะอันนี้ไม่ไม่แนะนำเลยครับที่ไปซื้อเงินต่างประเทศซื้อฟังซื้อนั่นมาสุดท้ายมา มันไม่มีใครไปแลกให้เราอะ ถ้าเรามีแอปอะโอเคอะอยู่ในแอปเนี่ยโอเคอะโอนถ้าสมมุติเราไป โรงพยาบาลอะไรเอาบัตรรูดไปมันยังได้นะครับแต่พอแบงค์นี้ปุ๊บนี่ถ้าฉุกเฉินมาเนี่ย เออถ้าสมมติว่าคุณเป็นอะไรไปบางที มันก็ต้อง ลำบากหน่อยนะลำบากหน่อยนะครับผมฝากไว้นะครับ ฝากไว้นะครับเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าเราพลาดไปใบหนึ่งเนี่ย ไม่ได้เลย นะครับเอาแบงค์ใหญ่ๆเอาแบงค์ที่มัน สามารถนับง่ายคุณรู้เปล่าว่าฟังสวิตเนี่ย เงินล้านเนี่ย สามสิบใบนะครับ สามสิบใบ แล้วเงินที่แบงค์เล็กๆเนี่ย เดี๋ยวผม อย่างยูโรอะไรพวกเนี้ยแบงค์เล็กๆเนี่ยนับยากนะครับ เออคนถามผมเรื่องหน่วยหน่วยเงินนะครับ เนี่ยถ้าคุณดูช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนี่คือหน่วยของเงินนะครับเนี่ยช่องสี่เหลี่ยม เหมือนแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พันอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยประกอบกับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ สถานการณ์โควิด แน่นอน หลายคนก็มาถามอะไรผมหลายๆอย่างว่าเออทำอะไรดีทำอะไรดีใน ช่วงนี้ ผมเคยได้นำคนไปเลี้ยงวัว แต่ช่วงนี้ไปไม่ได้นะครับ ผมเองยังกึกอยู่เลยว่าเออ ตอนแรกคิดว่าต่อให้มาสักสี่ห้าโควิดเนี่ยไม่เดือดร้อน แลกเปลี่ยนก็ทำวัวก็เลี้ยง แต่วันนี้ ไปไม่ได้นะครับวันนี้ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ทั่วประเทศนะครับ เพราะเกิดโรคระบาด lumpy skin เกิดขึ้นผมก็เลยเออเมื่อวานไปคุยกับคนที่เลี้ยงวัวหลายๆคนอ่ะ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน คนก็เจอวัวก็เจอนะครับ หลายคนก็มาถามทำไงพี่ชาญช่วงนี้ผมก็ได้นำเขาไปว่าทำ dropship ก็ได้ อะไรที่ให้มันอยู่ในออนไลน์ให้หมดอะ dropship ก็ได้หรือว่าเปิดช่องบน YouTube ก็ได้ หรือไม่หลายคนไปดูคลิปย้อนหลังผมว่าแปลงคลิปยังไงคุณเอาคลิปต่างประเทศมา แล้วก็มาแปลงเป็นภาษาไทยแค่นั้นเองแค่นี้มันก็ไม่มีใครรู้ แต่คุณต้องหา passion ของตัวเองให้เจอหาตัวคุณเจอว่าคุณเหมาะกับอะไร คุณชอบตกเบ็ดไหมคุณทำอะไรไหมหรือว่าอะไรไหมเนี่ย คุณก็จะได้ มาทำในสิ่งนั้นคือคนเราเวลาเราทำที่สิ่งสิ่งที่เราชอบเนี่ย เวลามันเจออุปสรรคปัญหาอะไรมันจะผ่านไปได้ แต่ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ย พอเริ่มต้นด้วยปัญหาเนี่ย มันจะรู้สึกว่าลำบาก มันจะรู้สึกว่าเออมันทำไมมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินแต่พอเราทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย ใช่ชอบหมาชอบแมวชอบอะไรอ่ะคุณทำไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาตามเองครับผมบอกให้ ผมเริ่มต้นตอนนั้นผมเล่าให้ฟังนะผมเริ่มต้นทำออนไลน์ กี่ปีละ สี่ห้าปีอะตอนนั้นไม่มีคนดูเลยนะ เปิดเพจสามสิบสี่สิบเพจอะ แทบไม่มีคนดูเลย ไม่มีใครสนใจตัวผมว่าผมทำอะไร แต่ด้วยที่เรา ไม่ย่อท้อ เราก็ทำไปทำทำทำผมเปิดเพจมั่วหมดละเปิดนั่นเปิดเนี่ย สุดท้ายมันก็เออมันก็ไปได้ มันก็ทำขึ้นมาได้ครับ ผมก็อยากหนุนใจทุกท่านว่า วันนี้ สถานการณ์จะเป็นอะไรสู้ครับ เราสู้ครับแล้วคุณจะเห็นอะไรดีๆหลายอย่างเกิดขึ้นคือถ้าเราไม่สู้ ถ้าเราไม่มองวิกฤตให้เป็นโอกาส เราก็ยังไม่เห็นวันนี้ผมเชื่อว่า ตาหลายตามือหลายมือมันอยู่ที่โทรศัพท์หมดละ นะวันนี้มันอยู่ที่โทรศัพท์หมดละ ฉะนั้นคนจงพลิกโอกาสคุณทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะครับอย่างผมมาพูดออกวิดีโอเนี่ยผมก็ไม่เคยทำเมื่อก่อนเช่าห้องอยู่ แถวที่คนรู้จักเห็นดีเจมันพูดคนเดียวเฟ้อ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 มันบ้าเปล่าวะคุยคนเดียวได้ครับเดี๋ยวนี้ ผมก็มาคุยกับกล้องละ คุยกับกล้องคุยกับนั่นคุยกับนี่เออคุยพอคุยไปสักพักหนึ่งมันก็เริ่ม มีทักษะมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะครับเราเริ่มเก่งเองไม่มีใครเก่งตั้งแต่แบบเบาะนะครับ ทุกเราต้องเริ่มในขณะที่เราไม่ perfect ทำทันที ถ้าเราบอกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะไม่ได้ทำ นะครับทำทันทีแล้วคุณจะเห็นครับวันนี้ คุณจะเห็นเลยว่าแม้แต่ดาราหรือซุปตาทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกออนไลน์ ก็ มาเปิดช่อง YouTube อะไรหมดนะครับมาสร้างตัวตนหมดนะครับเช่น คุณก็มีโอกาสครับเพราะว่ามันเป็นประชาธิปไตยแล้วนี่ คุณมีสิทธิ์เนี่ยช่องมันไม่ได้เปิดยากนะครับแค่อัปโหลดคลิปขึ้นไปเอง แค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ถึงเวลาปุ๊บถ้าคุณเข้าเกณฑ์ YouTube คนดู สี่พัน คนตาม หนึ่งพัน คุณก็กดรับเงินแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยากและถ้าคุณมีของมี Product อยู่ในมือเองคุณก็ขายได้อีกหลายช่องทางเลยนะครับ ขายได้หลายช่องทางเลย นะครับเหมือนผมทำเนี่ยผมก็เนี่ย ข้อมูลซื้อขายเนี่ยผมก็ทำผมก็ทำขายเลย ทำขายแล้วหลายคนที่เอาไปดูก็ได้ตังค์เลยเท่ากับว่า win-win นะครับ เนี่ยคุณซื้อผมไปเนี่ย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะผมแล้วแต่ราคาหลักร้อยกันแล้ว คุณซื้อไปเนี่ย ผมก็ได้ตังค์ คุณก็ได้ตังค์คุณเอาไปเนี่ยคุณมองอย่างสมมติคุณไปซื้อนอร์เวย์เนี่ยมันเคยลงมากี่บาทเพราะสกุลเงินรองพวกนี้ผมเคยทำคลิปมาคลิปก่อนแล้วว่ามันลงไม่เกินยี่สิบสตางค์ นี่กราฟมันแกว่งแค่เนี้ย ลงมาคุณก็ดักได้ยังไงก็ซื้อมีกำไรอ่ะสกุลเงินรอง นะครับไม่ได้ยากอะไรถึงกับโอ้ที่แบบ ยากขนาดนั้นอ่ะเนี่ยเอาไปก็ได้ตังค์นะครับ แล้วก็หลายคนก็ อยากมาถามอะไร คอร์สขงเบ้งอะไรเลยผมว่าคอร์สขงเบ้งนี่ เป็นคอร์สที่ท้าทายนะครับถ้าใครใจไม่สู้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ใครมาเรียนหรอก เสียตังค์เปล่า นะครับเสียตังค์เปล่าเพราะว่ามันเป็นคอร์สที่เจาะลึกพอสมควร มีรายละเอียดและมี detail พอสมควรขนาดผมสอนผมใช้เวลาสอนตั้งแปดเก้าเดือนนะครับกว่าจะจบ ยากพอสมควรนะครับเช่นถ้าใครที่ใจไม่มุ่งมั่นเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากแนะนำนะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากทุกท่านไว้วันนี้ผมมาทำผมไม่ได้ขึ้นกระดานครับแต่ผมก็อยากจะมาให้ความรู้คุณอยากหนุนใจทุกท่านว่า ในช่วงสภาวะแบบเนี้ย ผีเข้าผีออก อะไรที่ไปอยู่ออฟไลน์นะผมบอกว่า มัน คาดการณ์ไม่ได้อะ คาดการณ์ไม่ได้จริงๆนะผมบอกให้เหมือนมันเหมือนผมไปทำเลี้ยงวัวเนี่ย อยู่ๆเป็นโรคขึ้นมาเนี่ย เอาเงินไปลงนั่นน่ะ กี่แสนนะ สุดท้ายไปไม่ได้ กึกเลย ถ้าทำแลกเปลี่ยน เออ แลกเปลี่ยนยังมีโอกาสเลยไป ได้ ไปแลกได้ จะทำออนไลน์ก็ได้แลกเปลี่ยนก็ยังได้ เช่นงานออฟไลน์เป็นงานที่ไม่แน่นอน ไม่ยั่งยืนด้วย ผมน้ำหนุนน้ำใจท่านว่า อะไรก็ตาม คุณเอามาใส่ออนไลน์ให้หมด ยิงขึ้นในระบบคลาวด์ให้หมด คือระบบเขามีแพลตฟอร์มให้คุณละ Facebook YouTube อะไรพวกนี้ไอ้ TikTok อะไรคุณยิงขึ้นหมดเนี่ย ปล่อยให้วิดีโอมันทำงานไป แค่นี้ครับ มันอาจจะยากตอนเริ่มต้นอ่ะ มันคุณเล่นดนตรีเนี่ย มันอย่างนี้แต่ถ้าคุณเล่นเป็น คุณจะสนุกกับมัน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ